กูยืมโทรศัพท์มึงแน่เด้อ เพลงอีหยังก่อน ยายอ๋อว่า FC เอ้า
มึงร้องม่วนๆเด้อเบิ่ง กูก็อยากฟังคือกันแหละว่ามึงสิร้องเพลงดีส่ำใด
ระดับกูแล้ว
เฮ้ยมึงก็คุยจังซี่ล่ะ มึงบ่คืออีแหว่ดอก
มึงก็เบิ่งเอาโลดเบิ่ง วอนแฟนๆ FC ช่วยเชียร์หน่อยช่องน้อยๆยายออสามสลึง
มึงหัวเฮ็ดหยัง
มึงก็ดีให้มันถึงแน่อีแม่
โอ้ก็ยังว่ากูซ้อมก็ถ้ากูดีก็ท่านได้โซโล่ว่าท่านถึกยี่แห้งแหบมึง
กระเทยอย่างมาเสียงไงแต่อี
ว้ายกระเทยเฒ่าเนาะ
เสียงเสือกับบ่ดับ
กูกระเทยเฒ่ากูห้องกูอยู่ห้องแอร์มาโดนแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้ใดส่งข้อความมา
อีหยัง
มึงสโลว์ถ่ากันเนาะ
แน่
โอ
สิ้ซ้อมเพลงไป
เดี๋ยว
เบิ่งเฟซบุ๊กจักบัด
อัดห้องอัดอย่างดีแล้วก็ผู้บ่าวโทรมา
กูหัดโซโล่กันนะเพราะว่า
เอาจะข้าวก่อนเนี่ยมีแห้งเนาะเบิ่ง
มันซ้อมไหมโอ้ย่านตะกูดังแต่น้องผู้ใดมาโทรมาแห้งแหบมึงเอ้ย
อีแม่
ฮะผู้ใด
<laughs> บ้าวตอน
โอ้ยเราบ่ไปท่าสีเดียวมื้อเนี่ย
บ้าว อุ้ยนั่นน่ะแล้วนัดกูอยู่อันเฮียนอัน
โอ้ยไปบ่ได้ดอกเงี้ยมาเครื่องไม้ให้มาให้
พะเยเคิง เอามึงซ้อมมากแล้วเหรอเตี๋ย
โอ้ยก็ หักหน่อยๆแต่คอยนานๆล่ะ
สี่ซาเฮาสามคนอีแหวอีบึง
เอาแบบไหน
ผู้ใดหมานผู้นั้นใด
เอา
ไปเถอะ
โอ้ยกูก็ว่ากูแล้วได้ไหม
เว้ย
กูสวยกูเลิศ
เอา
ลองเบิ่ง
กระดอก
มึงมาซ้อมอีกที
สนะค่ะ
มึงสิว่าอย่างอี
เพลงน่ะครับ
บอ
หึง
เอา
เอามึงสีดำยกมัดใจกันยกก่อนเด้อบัดนี้เฮาสิไปขี่รถกูสิพาไป
เอาจังสิ กูก็ต้องยอมคือกัน
เอา
ผู้บ่าวตอนผู้ใดได้ผู้ใดเอาเด้อสำหรับ
ผู้ใดหมานผู้นั้นได้ล่ะค่ะ
เวอร์บ่ยอมบ่ยอมบ่ยอมเวอร์
สาวโคโยตี้
เฮ้ยระดับ
บ่ยอม
มันต้องกินแบบนี้จ้า
ระดับพี่เอาไปโทรศัพท์เขาใส่พี่ iPad
สบาย
โอ้
สัญญากันแล้วแม่นบ่
อืม
ไผได้ไผเอาแม่นบ่
พี่ เงินเหรียญกูบัดไว้ยังดี
แล้วแต่ตัวไผตัวมันแม่นบ่
โอเค
โอเค
ผู้ใดได้เลี้ยงสองเศร้านำเด้อเพราะว่าบ้าวตอนเรามากินสองเศร้าดิ
จ้าจ้าจ้า เบ้าแม่นแม่นแล้วมากินสิงข้างหน้า
ไปขี่รถ
ไปไป
เฮ้ยเอา iPad ไปน้ำก่อนเพื่อจะได้จำให้ผู้บ่าว
โอ้ยกระเป๋าเงินกูเต็ม
อีแม่
เวอร์เต็มเป๋าเวอร์เต็มเป๋า
ใส่ปือมึงไปถือหยังอะล่ะ
โอ้ยเสื้อเบอร์
หนูเรียกที่โผมึงเตะ
เวอร์ไม่สนใจ
มันบ่แม่นเสียออกกินกู
ผู้ใดสิ
กินกู
เนี่ย
ยานี่เที่ยวแตก
เสียออกกินกูเสียสิแม่นออกกินกู
ปนันอยากได้ผัว
สอนเท่าไหร่หรอกูบ่อยากกูขี้ได้หากูลืมเหมือนละ
คืน
หามึงรู้จักหยอดสร้อยวะ
โอ้
รู้จักหยอดสร้อยวะโอ้หยอดสร้อย
โอ้ย
ไอ้สัตว์เชื่อ
iPad กูสิโตกี่หากูซื้อหาหมื่นถึงได้นี่แม่กูสิ
นี่มาไก่รองเท้าบูทกูนะกูตัดหญ้าไม่ได้
ผู้ใดใดผู้นั้นใดเด้อ
สบาย
จวดจ้า
บ๊ายบา ย
เออ เรียกขาดเอาเรียกขาดเอา
เชิญค่ะ
โอ้ย หามันขับรถไอ้คนพ่อ